หลวงพ่อไม่เข้าปากสักหน่อย ไม่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมีเมตตานะครับท่าน แม้จะอยู่วัดหงส์รัตนารามแต่ท่าน เป็นผู้ที่มาช่วยนะครับมาช่วยบ้านเกิดท่านที่ศรีสะเกษนะครับสร้างเจดีย์อยู่วัดนานมใหญ่มากนะ แล้วก็ เรื่องของสาธารณสงเคราะห์นะครับทุนการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรในศรีสะเกษช่วยมตรศรีสะเกษด้วยครับ หลายอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู ท่านมีเมตตานะครับต่อ ชาวคณะสงฆ์ภาค10นะครับโดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษ เป็นอย่างสูงวันนี้ท่าน ถือโอกาส ที่ หลวงพ่อท่าน มาเยี่ยมเยือนพระอุปัชฌาย์นะครับ แล้วก็ ถ้าใครได้แล้วก็นั่งเลยนะครับได้แล้วนั่ง
ละสองมือนบบรรทาตั้ง ยังละวางเก่ากะมอม ทูลถนอมบาทไทยไต แก้ว ว่าหน่วยสามเอ ย สาธุเด้อ องค์ผู้ล้วนเลิศลำแม่นมีสัพพัญญู องค์ปฐมน้ำสู่ถึงผู้แปลงภาคพื้นทางกรรม ศาสนาเอ่ย ไหวพระธรรม บารมีสี่สองฟ้าพร้อมพำทานพระสงฆ์เพิ่นผู้คอยดำรง โอ้ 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 ศาสนาบ่ไหล เว้น ภาวนาเพ่นสร้างโพธิญาณดอกสีปอง แม้ว่าสิ่งมัว มองบ่ได้แก้มเกือกกลัว ลวงพ้น สู่นิพพาน เหี่ยมจะขอกล่าวตานถึงญาณบารมี ขอเอ่ยคุณความดี โอ้โอ้ โอ้โอ้ มุนี ไทย ไหว้พระคุณ บุญเฮามี โอ้ ย โอ้ ย โอ้ยเด นอ